อัปเดตทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติในปี สองพันยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวลานี้นะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยแล้วก็งงงวยกันบ้างเล็กน้อยนะคะว่า เฮ้ย รายชื่อของทัพนักตบลูกยางสาวไทยเนี่ยที่สมาคมประกาศเนี่ยมันมีมากกว่านี้แล้วนะ แต่สมาคมยังไม่ประกาศเพิ่มหรอ ในปีที่โค้ชออสเข้ามาคุมทีมทัพนักตบลูกยางสาวไทยในปีนี้นะคะแอดก็ว่ามันก็มีเรื่องที่เออน่าสนใจดีนะคะ เพราะว่าทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยประกาศรายชื่อทัพนักตบลูกยางสาวไทยเข้าแคมป์ทีมชาติเนี่ยยี่สิบแปด คนนะคะ ในวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาก็คือประมาณเดือนกว่าๆที่แล้วนะคะทุกคนรายชื่อ ยี่สิบแปด คนนี้ก็ยังเป็นรายชื่อที่ทางสมาคมก็ยังไม่ได้ประกาศเพิ่มนะคะ แต่ก็มี ทางโค้ชออสเนี่ยแหละออกมาประกาศกับสื่อออกมาให้สัมภาษณ์ต่างๆกับสื่อเองว่าโอเคเราเอาคนนี้เข้าแคมป์ทีมชาติมาเพิ่มนะเราเอาคนนี้เข้าแคมป์ทีมชาติมาเพิ่มแล้วนะแต่ด้วยตัวสมาคมที่เป็นแบบลายลักษณ์อักษรอย่างเงี้ยก็คือยังมี ยี่สิบแปด คนอยู่แบบนั้นนะคะไม่มีการประกาศเพิ่มใดๆทั้งสิ้นหลังจากเดือนมีนาแต่พวกเราเนี่ยก็จะเห็นในสื่อต่างๆของทางสมาคมเองก็ดีนะคะในการฝึกซ้อมถ้ารวมๆแล้วทีมชาติไทยในปีนี้มันมีไปถึงสามสิบห้าคนแล้วนะทุกคน สามสิบห้า คนจากรายชื่อเดิมที่เป็นลายลักษณ์อักษรทางการเนี่ยยี่สิบแปด คนเพิ่มเป็น สามสิบห้า คน การเรียกตัวเข้าแคมป์ทีมชาติของโค้ชออที่เยอะแบบนี้แอดว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ เพราะอะไรเราเห็นชัดเลยนะคะว่า สองสาม วันที่แล้วเนี่ยที่มีการคัดตัวรุ่นน้องๆรุ่น U ต่างๆเนี่ย ยู สิบหก ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเพื่อไปแข่งขันในชิงแชมป์โลกรุ่น U ของเขาเนี่ยก็เป็นนักกีฬาที่อยู่ในรายชื่อทีมชาติทั้งหมดที่โค้ชออสเรียกเข้าแคมป์นะคะ มันเป็นข้อดีในแง่ที่ว่าเฮ้ยทัพสาวไทยไม่ว่าจะเป็นรุ่น U ต่างๆเนี่ยได้ซ้อมกับรุ่นพี่ชุดใหญ่หมดเลยคือมันจะกลายเป็นหนึ่งในแคมป์แคมป์เดียวที่ทุกคนได้รับประสบการณ์เหมือนกัน ทุกคนได้ฝึกซ้อมความแข็งแกร่งอะไรพร้อมๆกัน แต่ในรายชื่อ สามสิบ กว่าคนณเวลาเนี้ยจะแบ่งไปแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่น U ตัวเองแล้วก็จะทำผลงานได้ดียิ่งขึ้น อันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชออสเขาวางไว้ว่าไม่ต้องแบบซ้อมแยกกันอะไรขนาดนั้นก็เรียกเก็บตัวเข้าแคมป์ให้มันตุ้มเดียวไปเลย เพื่อจะได้ดูได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็จะได้ฝึกซ้อมกันแบบทั่วถึงด้วย แล้วการแข่งขันชิงแชมป์โลกรุ่น U ต่างๆของพวกเขาเนี่ย ยู ยี่สิบเอ็ด ยู สิบเก้า ยู สิบหก เนี่ยมันก็จะมีศักยภาพมากขึ้นกว่าปีก่อนๆ การแข่งขันรายการแรกนะคะ อย่างวอลเลย์บอลเนชั่นลีก VNL เนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เห็นน้องๆหลายคนเลยน้องๆรุ่น ยู สิบหก ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่มีรายชื่อติดนำทีมชาติเนี่ยเราก็อาจจะไม่ได้เห็นเลยเพราะว่าการแข่งขันมันคาบเกี่ยวกันนะคะ อย่างรุ่น ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยทุกคนก็จะแข่งขันในเดือนกรกฎาคมสิงหาเพื่อซึ่งมันก็จะ เกี่ยวเนื่องกันไปหมดเลยทั้งแบบทั้ง VNL ทั้ง ซี วี League แล้วก็ทั้งชิงแชมป์โลกด้วยดังนั้นรายชื่อทั้งหมดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยรุ่นน้องๆที่ได้รับคัดเลือกนะคะก็จะไปแข่งรายการของตัวเองค่ะถ้าพูดแบบตามภาษาที่เราดูวอลเลย์บอลมาโดยตลอดนะคะในรายการใหญ่ๆมันก็จะมี <laughs> ชุดหลักนั่นแหละค่ะชุดหลักบวกกับอาจจะมีน้องๆที่โค้ชออสแบบ เฟ้นเลยคือตั้งใจที่จะเอาคนนี้เข้ามาสู่รายการระดับโลกอย่าง VNL จริงๆมันก็จะมีไม่กี่คนเท่านั้นค่ะนอกนั้นจะเป็นนักกีฬาชุดหลักแล้วก็ชุดแบบอ่ะชุดหนึ่งแล้วก็ชุดสองอะไรแบบนี้ที่เราเคยเห็นกันมาโดยตลอดสิบสี่คนเท่านั้นเพราะรายการระดับทีมชาติของไทยรายการระดับโลกทั้งหลายแหล่เนี่ยมันติดต่อกันเยอะแล้วมันเป็นรายการติดต่อกันที่ติดต่อการทีมชาติชุดใหญ่ติดต่อการทีมชาติชุด ยู สิบเก้า ทีมชาติ ยู ยี่สิบเอ็ด ยู สิบหก แบบเนี้ยแต่ละเดือนมันจะวางไปแบบเนี้ยที่อยู่ในฐาน FIVB ดังนั้นเนี่ยทุกรายการเราก็จะไม่ได้เห็นน้องๆมาแข่งขันในรายการเดียวกันนะนะคะอย่างลิเบโร่น้องอิงนิชากรก็ไปคัดตัวรุ่น ยู ของเขาแล้วอย่างน้องเปียโนก็ไปคัดตัวรุ่น ยู ของเขาแล้วอย่างน้องไอซ์ณัฐวรรณก็ไปคัดตัวรุ่น ยู ของพวกเขาแล้วและอีกหลายๆคนบีมกัญจนาศรีสายแก้วก็ไปคัดตัวรุ่น ยู ของพวกเขากาฟิลอย่างเงี้ยดังนั้นแฟนๆและบอลอาจจะแบบอยากเห็นน้องๆเนี่ยในรายการ VNL อ่ะมันจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ถ้าน้องคนนั้นเนี่ยแบบได้รับคัดเลือกจริงๆจากโค้ชออสต้องพูดว่าแบบได้รับคัดเลือกแบบตั้งใจเลยนะที่จะเอาน้องคนนี้เข้ามาสู่ใน VNL ก็จะเห็นก็รอดูสุดท้ายกันต่อไปนะคะว่ารายชื่อ สิบสี่ คนสุดท้ายในรายการ VNL รายการแรกเนี่ยซึ่งโค้ชออสบอกว่าอาจจะเอาไป สิบสี่บวกสี่ สิบแปด หรือเอาไปเต็มแม็กเลยของรายการ VNL นะคะแต่ลงสนามได้แค่สิบสี่นะดูกันว่า สิบสี่ คนนี้จะเป็นใคร VNL เสร็จกินเวลาประมาณสองเดือนต่อด้วย ซี วี League สิงหาคมสิงหาคมเสร็จปุ๊บมีเวลาฝึกซ้อมยังไม่ถึงสองอาทิตย์เลยนะคะก็จะแข่งขันรายการใหญ่อย่างชิงแชมป์โลกปีนี้น่าสนใจแล้วก็น่าลุ้นมากๆสำหรับการเก็บตัวเข้าแคมป์ทีมชาติของโค้ชออสนะคะเรียกเข้ามาได้เยอะมากๆแต่เป็นการเรียกเข้ามาเยอะแบบเห็นภาพชัดว่าน้องๆแต่ละคนน้องๆแต่ละรุ่นเนี่ยจะทำผลงานตัวเองได้ดีเพราะว่าทุกคนมาร่วมฝึกซ้อมในระดับแบบกับพี่ๆรุ่นใหญ่ชุดใหญ่เนี่ยคือข้อดีที่โค้ชออสเขาวางไว้ให้เป็นแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะณเวลานี้รายชื่อที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศเนี่ยก็ยังเป็น ยี่สิบแปด คนเหมือนเดิมนะคะยังไม่มีการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรแบบทางการที่มันมีมากกว่า ยี่สิบแปด คนแต่ว่าคนที่แฟนๆวอลเลย์บอลเห็นในการเข้าแคมป์รวมไปถึงทางที่โค้ชออสออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันปาไปถึงแบบสามสิบกว่าคนแล้วนะคะก็รอลุ้นกันต่อไปค่ะสุดท้ายก็จะเหลือ สิบสี่ คนในแต่ละรายการค่ะขอถามแฟนๆวอลเลย์บอลหน่อยคิดว่าในรายการอย่าง VNL อย่างเงี้ยเราควรจะให้แบบน้องๆรุ่นแบบ ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบเอ็ด ยู สิบหก ติดไปสักหน่อยไหมหรือว่า ใช้ชุดหลักชุดใหญ่ชุดเดิมของเราไปเลย เพราะมันเป็นรายการแบบระดับโลกของจริงที่มีการเก็บคะแนน World Ranking คิดเห็นอย่างไรคะ ทางนี้ทางนั้นเคารพการตัดสินใจของโค้ชค่ะ